มีลูกคนเดียวลูกก็เป็นหมออีก
สวัสดีครับ จากร้านยางขอบประตูรถยนต์นะครับ วันนี้ก็ติดตั้งของ Mazda CX-5 นะครับ Mazda ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ ก็ถอดกาบนี้ออกนะครับ อันนี้มันสามารถถอดออกได้เลย แล้วก็ติดตั้งยางใหม่เข้าไปนะครับ มันก็จะเข้ารูปเดิมนะครับ เข้ารูปเดิมสวยงามเหมือนเดิมครับ คุณสมบัติก็คือมันเป็นยางกันเสียงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ตัวยางใหม่มันจะเป็นนวมมันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ นี่ครับ ตัวนวมนี้มันจะใหญ่กว่าเดิม มันก็จะทำให้ปิดประตูแน่นขึ้นนะครับ มันก็จะช่วยลดเสียงจากภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ ร้านอยู่ตลาดศรีวารีพลาซ่าซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับ ถนนบางนาตราดกม.18 ตำบลบางโฉลงอำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ